ผู้ชายจะไม่ทนกับผู้หญิงแบบนี้ ข้อ 1 ผู้หญิงที่แอบนอกใจ ไม่มีผู้ชายคนไหนนะคะ จะสามารถอดทนได้เมื่อรู้ว่าแฟนตัวเองเนี่ยแอบปันใจนอกใจ หรือไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่นในเชิงชู้สาว หรือมีแนวโน้มที่กำลังเริ่มสนใจผู้ชายคนอื่น แอบแชทกับผู้ชายคนอื่นนะคะ คุณรู้ไหมเมื่อเขาจับได้เขาไม่ให้อภัยคุณอย่างแน่นอน เพราะผู้ชายนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆฆ่าได้อย่าไม่ได้นะคะ และเขาจะมองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มักมาก เป็นผู้หญิงที่ไม่ดี เป็นผู้หญิงที่หลายใจนะคะ ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยจะจบแบบไม่สวยมองหน้ากันไม่ติดแน่นอน สิ่งที่คุณควรทำนะคะ เมื่อคุณรู้ว่าหัวใจคุณเนี่ยไม่ได้รักแฟนคุณแล้ว คุณไม่มีความสุขที่อยู่กับแฟนคุณแล้ว ให้คุณบอกแฟนคุณไปตรงๆแบบเปิดอกจะดีกว่านะคะ ว่าคุณหมดรักเขาแล้ว ขอจบความสัมพันธ์ แบบนี้จะดีกว่า เพราะเขาจะมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญและความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะจบแบบด้วยดีนะคะ และคุณกับเขาเนี่ยอาจจะกลายมาเป็นเพื่อนกันในอนาคตก็ได้นะคะ และเมื่อคุณโสดแล้วคุณจะไปมีผู้ชายคนไหนก็ได้สบายฟรีสไตล์นะคะ ไม่ต้องคอยที่แบบว่าสลับรางนะคะ สลับรางมันเหนื่อยนะเจ้าสาวๆคบแบบทีละคนจะดีกว่า ข้อ 2 ผู้หญิงที่คอยเอาแต่ตำหนิชีวิตของเขานะคะ ผู้ชายต่อให้เขารักคุณหลงคุณมากแค่ไหนก็ตาม แต่การที่คุณเนี่ยคอยตำหนิชีวิตของเขาว่าเฮ้ยงานเธอเนี่ยไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาเลยนะ เงินเดือนเธอก็ได้น้อย แบบเนี้ยจะสร้างอนาคตกับฉันได้ยังไง คุณคอยเอาแต่ตำหนิบ่นเขาอย่างเงี้ย คุณรู้ไหมคะว่าผู้ชายเขาจะรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่ามากๆ เมื่อคุณกดศักยภาพเขาลง และเขาจะคิดว่าเขาอยู่กับคุณไม่ได้แน่นอน เขาไปหาผู้หญิงคนอื่น ที่คอยเป็นกำลังใจให้เขาคอยเชียร์เขา ให้เขาพัฒนาไปจุดที่เขาต้องการจะดีกว่าไหม สิ่งที่คุณควรทำนะคะ การที่คุณเนี่ยคอยตำหนิแฟนคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมคะ ให้คุณนะคะเชียร์เขา อย่างเช่น ฉันรู้นะว่างานเธอเนี่ยตอนนี้ได้เงินเดือนน้อยต่อไปเนี่ยงานเธอก้าวหน้าแน่นอน เธอหาเงินได้มากกว่านี้แน่นอน เธอประสบความสำเร็จแน่นอน เมื่อคุณชมเชยเขาเชียร์เขา ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่า inspire มากๆ เขาจะรู้สึกว่ามีกำลังใจมากๆ และเขาจะสามารถพัฒนาตัวเขาเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ข้อ 3 นะคะ ผู้หญิงที่เอาแต่ล้อเลียนปมด้อยของเขา ผู้ชายนะคะ เกลียดมากๆเลยการที่คุณเนี่ยล้อเลียนปมด้อยในตัวเขา ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะคบมานานแค่ไหนก็ตาม สนิทสนมกันมากแค่ไหนก็ตาม แต่คุณไม่ควรที่จะเอาปมด้อยของเขามาล้อเลียนสนุกสนานเฮฮาอย่างเช่นเขาอาจจะตัวเตี้ยใช่ไหมคะ หรือว่าเขาอาจจะลงพุงเขาอาจจะหัวล้าน คุณก็ล้อเลียนเขาอยู่นั่นแหละ ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าอับอายมากๆเลยนะคะ สิ่งที่คุณควรทำคุณควรที่จะ พูดชมแฟนคุณว่า เอ้ย ถึงแม้เธอเตี้ยนะ ถึงแม้เธอหัวล้านนะ แต่เธอก็เป็นผู้ชายที่จริงใจ เป็นผู้ชายที่ดีนะ เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์นะ คุณพูดแบบนี้แฟนคุณเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาภูมิใจมากๆเลย ที่มีแฟนเนี่ยเชียร์เขา และเขาจะรู้ว่าคุณรักเขา และนี่ก็คือ นิสัยของผู้หญิงนะคะ ที่ผู้ชายไม่ชอบและก็ไม่ทนที่จะอยู่ด้วยนะคะ ถ้าสาวๆคนไหนเนี่ยทำแบบนี้ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินไปจากชีวิตคุณ